คุณอธิษฐานบารมีคุณพรหมวิหารสี่เป็นที่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา คุณพระคาถาว่านยาเลขยันประเจติสมรและมงคลคุณทั้งแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์จบพระไตรปิฎกทั้งสามประการข้าพเจ้าขอกราบอาราธนาอัญเชิญคุณครูภายนอกคุณครูภายใน องค์พ่อแก่ปฐมพระบรมครูพระปู่ฤาษีพรหมเมธฤาษีพรหมโลกฤาษีนารอดฤาษีนารายณ์ฤาษีตาวัวฤาษีตาไฟฤาษีกระยโกฏฤาษีกัสสปะ ฤาษีอิศวรฤาษีเพชรรู้กันฤาษีไตรภพฤาษีพุทธมงคลฤาษีทัศมงคลฤาษีอิสีสิงคดาบทฤาษีสรพังคีรีฤาษีมุนีดาบท ฤาษีโคดมฤาษีโคบุตรฤาษีชลหุฤาษีกระสิทธิ์ฤาษีปิตนะ ขออัญเชิญปู่เจ้าสมิงพรายปู่เจ้ากำแหงปู่เจ้า